เดี๋ยวฟุตซอล ก็วันนี้วันนี้เป็นวันสอบวันที่สองนะครับ ก็ขอให้ลูกๆสอบผ่านทุกวิชา นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ขอบคุณคณะครู ขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ร้อนมีอะไรจะปรึกษาปรึกษาได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องเรื่องเดียวเรื่องเงิน ให้คำปรึกษาใครไม่ได้ โอเคครับขอบคุณท่านทั้งสองครับ
ของผู้ถือสัญชาติไทยไม่อย่างไรนะครับเขามีแต่อยากมา ประเทศอังกฤษประเทศอเมริกาเนี่ยคืออยากมาเกษียณที่เมืองไทย นะ เกษียณอายุราชการก็เก็บอยู่ที่ไทยเลยนะครับเพราะว่าเขาได้เงินค่าเลี้ยงดูอะไรต่างๆก็ดีประเทศไทยเราเป็นไม่เป็นเป็นเมืองของใครคือเอกราชจะไม่ให้ใครข่มเหง สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลี ก็คือเราสละเลือดนะครับ นะเพื่อเป็นเพื่อให้เพื่อชาติ เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยโยก็คือ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประเทศไทย